ติดรหัสนะครับ ขับไปอยู่ดีๆติดรหัสนะครับ แล้วก็เช็คอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับพวก เซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราก็นี่เลยนะครับ ใช้ Sonax นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือแก้เบื้องต้นนะครับ
Three, two, one, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาแก้ปัญหานะครับรถ ที่ติดรหัสนะครับ ขับไปอยู่ดีๆติดรหัสนะครับ แล้วก็เช็คอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับพวก เซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราก็นี่เลยนะครับ ใช้ Sonax นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือแก้เบื้องต้นนะครับ อย่าดราม่านะ อันนี้คือแก้เบื้องต้นนะครับ พาแก้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ ใครเป็นก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่าคันนี้ มันเป็นๆหายหายๆนะครับ อันนี้ผมจะพาไปแก้เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าไม่หายยังไงก็ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าคันนี้มันติดรหัสแปดนะครับ อันนี้ผมจะแก้เบื้องต้นให้นะครับ ถ้าไม่หายจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือละเสร็จเสร็จแล้วนะครับ คือให้เราฉีดนะครับโซเน็ก ทางด้าน เซ็นเซอร์แล้วก็ด้าน ปลั๊กนะครับทั้งสองข้างเลยนะ พอฉีดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องนะครับลบโค้ด reset ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูก่อนเพราะว่าตอนที่มา มันไม่ขึ้นรหัสแล้วนะครับ ผมฟังเสียงเหมือนจะตัวดันโซ่แตกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองถอดนะครับ ลบโค้ด reset หาลบโค้ด reset ด้วยเลยนะครับ นะครับ จากที่เราทำการ ฉีด Sonax นะครับ ใส่ปลั๊กใส่เซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ มาเช็คโค้ดนะครับ เราก็ใช้สายไฟแบบนี้นะครับ บอกทุกคลิปนะครับ เวลาลบโค้ด reset นี่ทำแบบนี้สองข้างนะครับ สายไฟนะ สายไฟอะไรก็ได้นะครับ หาปลั๊กแดงนะตัวนี้คลิป หนึ่งสองห้าตัวแรกนะ เป็นตัว โฉมไฟหลอดมีไส้ครับโฉมแรกเลยนะครับ ประมาณปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสามนะครับ นี่หาปลั๊กแดงแล้วก็ทำการเสียบแบบนี้นะครับ หงายปุ่มแดงๆขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านเดียวเนี่ยเป็นเขี้ยวๆนะครับ หงายปุ่มขึ้นแล้วก็ อ่าขั้วนะครับ ซ้ายมือนะครับหันหาตัวนะครับ แบบนี้แล้วก็เสียบซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับ พอเสียบแล้วเราก็มาเช็คนะครับว่าขึ้นรหัสอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ เป็นรหัสแปดนะครับอ่ะผมก็จะทำการลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดก่อนนะว่ามันหายไหมนะครับ ก็เสียบไว้แบบเดิมนะครับ เปิดกุญแจไว้เลยเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะ เพราะว่าผมทำมือเดียวนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เราก็ดึงออกนะครับ ดึงออกปุ๊บเราก็เสียบเข้านะครับ ตัวนี้คือภายในห้าวินะครับ ถ้าสำเร็จดูมาดูสำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จมันจะกระพริบยาวอย่างนี้เลยนะ ครับยาวๆอย่างนี้เลย คือไม่มีหยุดนะครับ นี่พอสำเร็จแล้วปุ๊บเราก็ลง เราก็ปิดกุญแจนะครับ เมื่อกี้มันแปดอันนี้มันกระพริบยาวแล้วนะครับคือถ้าสำเร็จจะกระพริบยาวถ้าอันนี้สำเร็จแล้วนะครับยาวเลยนะครับ แล้วก็ปิดกุญแจนะครับแล้วก็ลองถอดนะครับถอด มาเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ อันนี้ผมถอดแล้วนะแล้วผมจะเสียบดูว่ารหัสมันยังติดอยู่ไหมนะครับ เสียบกับพื้นนะครับเราก็เปิดกุญแจนะครับ อ่าถ้าไม่มีรหัสค้างมันจะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้เลยไม่มีไฟโชว์เลยนะครับอันนี้คือไม่มีรหัสค้างละเราก็ถอดสายได้นะ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้คือวิธีลบโค้ดนะครับ เดี๋ยวลองบิดนะครับเจ้าของรถบอกว่า อาการบิดวูบๆนะครับ แต่เสียงเครื่องยนต์เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับคันนี้ เสียงดังมากนะครับ เขาบอกเขายังไม่ทำนะครับ โอเคอันนี้คือหายวูบหายสะดุดละนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองใช้ดูนะครับเพราะว่าเขารีบนะครับเขามีธุระนะครับว่า มันจะขึ้นอีกไหมถ้าขึ้นอีกเราก็ต้อง ถ้ามันสุดสุดจริงๆนะครับถ้ามันไม่หายเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยนเซนเซอร์ตัวตำแหน่งเดินเร่งนะครับเพราะว่ามันติดรหัสแปดนะครับ โอเคเดี๋ยวรหัสนะครับผมจะทิ้ง ไว้ท้ายท้ายคลิปแล้วกันนะครับเผื่อใคร มีปัญหาหรือว่าอะไรเราจะได้แบบเอาไปดูได้นะครับ หรือว่าใครอยากแคป ไปไว้ใช้งานก็แล้วแต่ท่านนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่หายนะครับก็ลอง ปรับโหมดนะครับปรับโหมดดูนะ อันนี้ผม รถมันหายมันหายนะครับผมก็เลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวปรับโหมดให้ด้วยเลยก็ได้นะครับ จะได้จบไปดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะปรับโหมดนะครับเราก็เสียบไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ มาทำข้างนึงนะครับบิดคันเร่งนะครับมือนึงบิดคันเร่งนะครับ อีกมือนึงนะครับเปิดกุญแจไปตำแหน่ง on นะครับ ไปตำแหน่ง on นะครับรอไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ดับนะครับพอดับปุ๊บเราก็ค่อยๆคืนนะครับแล้วพอคืนคันเร่งนะครับเอาให้สุดเลยนะครับ อันนี้คือโหมดหนึ่งครับถ้าสำเร็จมันจะกระพริบหนึ่งครั้ง นี่แบบนี้นะครับ ถามว่าปรับโหมดตัวนี้ แก้อาการรถสะดุดได้นะครับ ถ้าใครรถสะดุดลองปรับดูนะครับ เพราะส่วนมากถ้ารถติดโค้ดอะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นมันจะมีปัญหานะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คือลบ ลบโค้ดกับปรับโหมดนะครับ เราใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
Three, two, one, go.